สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับสถานการณ์ล่าสุดที่บ้านกกอกนั้น ทางด้านทนายสมเกียรติและลุงพล ได้มีการเดินทางไปที่สำนักงานอัยการมุกดาหาร โดยทนายสมเกียรติได้มีการออกมาแถลง ถึงคดีของลุงพล ในคดีการทำร้ายนักข่าว ซึ่งทนายสมเกียรติได้บอกว่า ช่องข่าวใหญ่ ทางด้านทนายนั้นก็ไม่ได้แจ้ง และไม่ได้บอก ส่วนท่านอัยการได้มีการนัดตามแรกเดิม คือวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน อัยการสำนวน บอกทำสำนวนไม่เสร็จ เลื่อนอีกหนึ่งเดือน วันและเวลาไม่ขอแจ้ง เลื่อนนัดส่งตัว มีการแยกสำนวนแม่โสระพี เป็นอัยการอีกท่านหนึ่ง มีการสอบปากคำเพิ่มเติม ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนั้น ต้องรอฟังกันต่อไป และอีกไม่นานนั้น ก็จะได้มีข่าวดี เริ่มจะคลี่คลายในคดีของลุงพล และในคดีของการทำร้ายนักข่าว ในเรื่องของการชิงทรัพย์ และเรื่องของแม่โสระพี เรื่องไม้ ซึ่งในตอนนี้ก็ไม่มีอะไร ส่วนเรื่องของคดีอื่นอย่างที่ทุกท่านได้มีการทราบ เรื่องของปทส ก็ได้มีการเรียกไปสอบ เพราะฉะนั้นหลายท่านที่ได้มีการไปเรียกสอบ ก็ยังไม่ได้ตกเป็นจำเลย หรือเป็นอะไร เขามีหมายเรียกเป็นผู้ต้องหาไปก่อน เพราะพนักงานสอบสวนเองก็จะมีการดูว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง ในการกระทำความผิดหรือไม่ ถ้าหากไม่มีเขาอาจมีคำสั่งไม่เห็นฟ้องก็ได้ และเรื่องของมันก็ยังไม่ได้ยุติที่แค่ตำรวจ มันจะต้องมีการส่งสำนวนไปที่อัยการก่อน ต้องมีการดูว่าท่านอัยการมีคำสั่งเห็นฟ้องพร้อมกันไหม ถ้าไม่เห็นพร้อมพ้องกัน เรื่องก็จะมีการยุติเหมือนกับคดีของป้าแตน ที่ได้มีการแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านได้รอ ให้มีการเดินไปเรื่อยๆโดยไม่ต้องเร่งรีบ ให้เป็นไปตามกระบวนการ ไม่ต้องไปกดดัน อัยการเพราะท่านก็มีหน้าที่ของท่าน มีกรอบระยะเวลาอยู่แล้ว ส่วนเรื่องอื่นเท่าที่ได้ดู เท่าที่ได้คิด คิดว่าคงจะใช้เวลาสักประมาณสามเดือน ในทุกคดีความเคลื่อนไหว ส่วนคดีของพระพุทธชินราช ก็ได้มีความเคลื่อนไหวแล้ว ตอนนี้ได้มีการรับทราบจากพนักงานสอบสวน ว่าได้มีการส่งหมายเรียกไปแล้วอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากตอนนั้นคู่กรณีได้มีที่อยู่ไม่เป็นหลักแหล่ง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการส่งไปให้บ้านผู้ที่อยู่ใกล้ชิด แต่ปรากฏว่ากลับไม่มีคนรับ ล่าสุดนั้น ปรากฏว่าได้มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งแล้ว ได้มีการย้ายทะเบียนบ้านเป็นหลักแหล่ง ทางตำรวจก็ได้มีการส่งหมายเรียกไปอีกทีหนึ่ง ในเรื่องของคดีพระพุทธชินราชคงจะใช้ระยะเวลาสักประมาณสิบวัน คงจะรู้เรื่องว่าจะได้รับหมายแล้วหรือยัง นี่ก็คือคำแถลงจากทนายสมเกียรติ เกี่ยวกับเรื่องของคดีที่ลุงพลได้มีการทำร้ายนักข่าว ในข้อหาชิงทรัพย์ และก็หมายเรียกคุณเพนที่ได้มีการหมิ่นประมาทในคดีของพระพุทธชินราช เรามาต่อกันที่ทางด้านของ เอฟ ซี ลุงพลกันต่อนะคะ เอฟ ซี ของลุงพลท่านนี้ก็คือท่านวีระหลงสมบุญ ได้มีการโพสต์ข้อความถึงทนายสมเกียรติ โดยได้บอกว่า ทนายสมเกียรติโรจนะวรกมล เมื่อสามสิบปีก่อน ผมรู้จักรุ่นพี่แก่กว่าหลายปี ท่านเชื้อจีนสูงใหญ่ แต่คล่องแคล่ว ทำงานเร็ว และอารมณ์ดี ชอบพูดขำขัน จริงใจ เสียดายท่านจากไปสิบกว่าปีแล้ว เห็นทนายสมเกียรติครั้งแรก ตอนตามลุงพลไปโรงพัก ต่อมาท่านปรากฏตัวเสมอ มีไลฟ์สดทาง ยูทูบ บ้าง ฝ่ายตรงข้ามของลุง มีการเหน็บแนมว่า ทนายหิวแสงฮิ จากทนายภูธร รู้จักกันในท้องถิ่น วันนี้ทนายหิวแสง ดังในฐานะทนายซื่อตรง จริงใจ รับผิดชอบงาน อยู่อันดับหนึ่งของประเทศ ถ้านับแค่ทนายดัง อยู่อันดับหนึ่งถึงห้าแล้วล่ะ ทนายชอบฉายาหิวแสงแล้วฮิ คนตั้งคงอกแตก ให้ร้ายกับดี สักสี่วันมานี้ เห็นทนายมากกอก เอาเงินส่วนแบ่งค่าขายชามาดิพีท มาแจกยูทูบเบอร์ ได้เห็นท่าทางการพูดจาของทนาย ซึ่งทำงานควักเงิน ขีดเขียนกระฉับกระเฉง พูดคุยขำๆมีลูกอ่ำล้อเล่นพร้อมหัวเราะกับยูทูบเบอร์ รู้ได้เลยว่าทนายจริงใจน่าคบ น่านับถือ แม้มีเชื้อจีนก็ติดดินพอสมควร ลุยลุย ทำให้นึกถึงรุ่นพี่ที่นับถือคนนั้น ท่านทั้งสองคล้ายกันมาก ฝากทนายนิดเดียว เวลาพาลุงไปเกี่ยว กับคดี หรืออื่นๆ จะมีคนมาให้กำลังใจ จากที่ไกล และมาจากไกลๆ ทนายต้องจัดเวลาให้ลุงสักห้าถึงสิบนาทีเพื่อแสดงน้ำใจ ทักทายคนที่มีน้ำใจมา และมาให้กำลังใจเหล่านั้น ทั้งไปและกลับ ฝากไว้นะ พวกเขามาให้กำลังใจ เราต้องมีน้ำใจ ยกมือทักทายตอบ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ซึ่งหลังจากที่โพสต์ของท่านวีระหลงสมบุญได้มีการโพสต์ออกไป ก็มีคอมเมนต์ส่วนหนึ่งได้มีการคอมเมนต์บอกว่า แนวคิดดีมากครับ อยากเห็นลุงพล ไหว้แบบยกมือท่วมหัวดูบ้าง แสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน แต่ยังไงก็รักลุงพล เห็นด้วยกับท่านวีระค่ะ ควรทักทายผู้มาให้กำลังใจ จะได้มีความแฮปปี้ จริงอย่างที่ท่านวีระบอกค่ะ อย่าทำให้เขาต้องเสียใจ เพราะเขารักเรา เขาถึงมาหา จะเล่าประสบการณ์สมัยวัยรุ่นค่ะ ชื่นชมนางเอกอยู่คนหนึ่ง มีโอกาสเจอโดยบังเอิญยืนยิ้มให้เขา เขามองไม่เห็นเรา เลยเดินขึ้นรถไปเฉยเลย ทุกวันนี้ไม่สนใจแล้ว ดาราเดินสวนยังไม่มองหน้าเลย คนเหมือนกันค่ะ วันนั้นทนายและลุงคงรีบไปสภาค่ะ พอนัดผู้ใหญ่ไว้ ให้อภัยกันนะคะ ครั้งต่อไปคงมีเวลาทักทายกัน